ส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต อยากโอนเงินไปต่างประเทศราวกับวาร์ปได้ กับกรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศอัจฉริยะ ผ่านแอปกรุงไทย Next แอปธนาคารเดียวที่ให้เรทแลกเงินสุดพิเศษ เมื่อโอนจาก Interwallet ทำรายการได้ด้วยตนเองตลอด 24 ชั่วโมง
16:38 นาทีนะครับช่วงที่ 2 ของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับตลาดหุ้นไทยปิดตลาดไปเรียบร้อยนะครับลบไป 4.76 จุดนะครับอยู่ที่ 1,619.48 จุดนะครับลบไป 0.29% นะครับวอลุ่มนะครับปริมาณการซื้อขายเกือบแสนล้านกัน 97,153 ล้านบาทนะครับหุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมด 683 บริษัทปรับตัวลดลงไป 536 บริษัท โทษปรับตัวลดลงไป 1,020 บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลง 536 บริษัทนะครับสูงสุดของวันนะครับบวก 7.57 จุดนะครับ 1,631.81 จุดนะครับต่ำสุดของวันลบ 7.00 จุดนะครับอยู่ที่ 1,617.24 จุดนะครับ ก็โอเคอ่ะนะฮะมันขึ้นได้ก็ต้องลงได้บ้างนะก็ปรับตัวลดลงไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเรื่องอย่างที่พูดนะครับในช่วงจบในเบรกแรกนะครับก็คือ ประเด็นที่จริงๆก็น่าเป็นห่วงเรื่องสหรัฐเนี่ยจะขยายเพดานหนี้ได้ไหมนะครับ government shutdown ได้ไหมหรือจะหยุดพักชำระหนี้ default ได้ไหมซึ่ง ปิดทำการเนี่ย partial shutdown เนี่ยน่าจะมีได้ถ้าเขากดดันกันต่อไป แต่เรื่อง การพักชำระหนี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นซึ่งตลาดก็มองข้ามไปไม่คิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องโควิดนิดนึงดีกว่านะครับ ตัวเลขโควิดนะครับหมายถึงจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสนะครับของเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ดูหน่อยของสหรัฐอเมริกานะครับจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มรายวันเนี่ยเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นไป 94,811 คนนะครับผู้เสียชีวิตเพิ่มเนี่ย 1,811 คนนะครับก็ จริงๆมันก็ลดลดเพิ่มเพิ่มนะคือวันก่อนหน้านั้นนะครับคือ2วันก่อนเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มของสหรัฐนี่อยู่ที่ 73,999 คนเสียชีวิตเพิ่ม738 คน <coughs> ซึ่งมันดูเหมือนกับว่ามันจะลดลงไปแต่ว่าวันนี้มันก็เพิ่มขึ้นมาใกล้แสนอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวไปดูประเทศไทยดีกว่าประเทศไทยนะครับ ก็ไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆ26แล้วแน่นอน นะฮะข้ามประเทศชิลีไปเรียบร้อยนะครับ ชนะประเทศชิลีมาหมื่นคนนะประมาณเกือบหมื่นคน นะฮะ24 ชั่วโมงที่ผ่านมาประเทศไทยนะครับติดเชื้อเพิ่ม 9,866 คนเสียชีวิตเพิ่ม102 คนนะครับ ก็ ติดเชื้อสะสมทั้งหมด 1,667,097 คนนะครับเสียชีวิตสะสม 17,305 คน นะฮะไปดู จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดในโลกนี่236 ล้านคน นะฮะเสียชีวิตไป 4,833,190 คน เสียชีวิตไปเกือบ5 ล้านคน คือมันก็รุนแรงมากนะแล้วก็มันยังไม่ หมายถึงไอ้การระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ย มันยังดูไม่เหมือนกับว่ามันจะจบเลย นะดูตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ยังเพิ่มขึ้น นะฮะ ก็สหรัฐน่ะสูงสุดนะเดี๋ยวผมไล่มาสหรัฐสูงสุดนะครับเมื่อวานนี้นะ <coughs> สหรัฐเสียชีวิตไป 11,811 คนนะครับส่วนรัสเซียมาอันดับ2 895 คนบราซิลอันดับ3 686 คน นะฮะประเทศไทยอยู่ที่อันดับ16เลยเมื่อวานนี้ ก็92 คนนะฮะอยู่ที่อันดับ16ในโลก แต่ว่า ถ้ารวมๆกันแล้วทั้งโลกก็หลายพันคนไม่ถึงหมื่นนะเสียชีวิตแต่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มก็ยังเพิ่มขึ้น ก็เป็น ผมคิดว่าเหยียบ 2-3 แสนคนน่ะพยายามบวกเลขคร่าวๆนะ อาจจะถึง 400,000 คน จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มรายวันนะฮะ ซึ่งมันยังไม่จบอ่ะนะฮะหมายถึง มันยังไม่ใกล้จบเลยด้วยซ้ำไปนะฮะไอการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยนะฮะ แต่มันดูดีขึ้นไหมมันก็ดูดีขึ้นนะควบคุมได้นะครับเนื่องจากการออกไปทำการเผยแพร่การฉีดวัคซีนมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการคิดค้นอะไรต่างๆมากขึ้นในที่สุดแล้วอ่ะผมเชื่อว่ามนุษย์อ่ะคือมนุษย์ทั้งโลกอ่ะไม่มันอาจจะไม่ใช่คนไทย หรืออาจจะเป็นคนไทยก็ได้ไม่รู้นะคนไทยก็เก่งเหมือนกัน นะฮะในที่สุดแล้วก็ผมคิดว่ารับมือได้ นะครับและเมื่อเราผ่าน ไอ้ช่วงนี้ไปแล้วแล้วมองกลับมาเนี่ย โดยเฉพาะพวกเรานะที่เป็นคนไทยเนี่ยอาจจะพูดได้ว่าช่วงชีวิตฉันเนี่ยผ่านอะไรมาซึ่งมันประหลาดมหัศจรรย์แบบเนี้ย นะซึ่งมันเป็นความรุนแรงมากในโลกนะฮะ ในช่วงชีวิตของเรานะเราท่านที่นั่งกันอยู่ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ย มันก็ ผ่านอะไรมาเยอะนะที่ โดยเฉพาะยิ่งนะฮะในช่วง10ปีที่ผ่านมา10ปีหลังเนี่ย นะฮะมันมีอะไรที่เกิดขึ้น ที่ ช่วงก่อนหน้านั้นเราไม่คิดว่ามันจะเกิดนะ ก็ <coughs> อันนี้ก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงในทางด้านเศรษฐกิจนะในโลกเราเนี่ยก็อย่างที่ว่านะมองย้อนหลังไปก็มีเครื่องมืออะไรใหม่ๆออกมาในโลกนะครับเรื่องเครื่องมือทางการเงินนะครับทั้ง QE ทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยใครจะไม่นึกนะฮะว่า ในช่วง <coughs> หลังวิกฤตทางการเงินในปี 2007 ถึง 2009 เนี่ยมีประเทศ 4 ประเทศเองที่ทำ QE นะครับในช่วงโควิดเนี่ย นะฮะ ตึมเลยอะ <laughs> หลายประเทศทำ QE นะฮะเสร็จแล้วเนี่ย ก็มี กองทุนการเงินระหว่างประเทศออกมาพูดนะฮะ <coughs> เขาไม่ได้พูดแบบที่ผมพูดหรอกเขาพูดเรื่องอื่นแต่มันก็ทำให้ผมคิดเรื่องนี้นะครับอันนี้ เป็นผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะฮะออกมาปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวของ GDP สำหรับปี 2021 นี้นะครับโดยให้เหตุผลเรื่องความแตกต่างกันใน เรื่องระดับของการฉีดวัคซีนและอัตราเงินเฟ้อนะครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะฮะคาดการณ์ว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจในโลกในปี 2021 นี้จะลดลงเล็กน้อย กว่าที่ได้คาดการณ์ไว้ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะว่ามันจะมีการขยายตัวที่ระดับ 6% นี้เป็นผู้อำนวยการ IMF นะครับก็คริสตาลินา จอร์เจียวานะครับพูดในวันอังคารที่ผ่านมาโดยอ้างถึงความเสี่ยงที่มีความเชื่อมโยงกับภาระหนี้สินอัตราเงินเฟ้อและแนวโน้มที่แตกต่างกันทางด้านเศรษฐกิจท่ามกลางการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ เธอไปพูดสุนทรพจน์ออนไลน์ที่มหาลัยบอสโคนี University ในประเทศอิตาลีนะครับจอร์เจียวาพูดว่านะครับ <coughs> อัปเดต <coughs> แนวโน้มทางเศรษฐกิจในโลกในสัปดาห์หน้านะจะมีการพูดถึงรายงานที่จะออกรายงานที่จะออกในสัปดาห์หน้าจะมีการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจในโลกนะครับซึ่งจะออกในสัปดาห์หน้า นะครับบอกว่าจะมีการคาดการณ์ว่าระบบเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วนะครับจะพัฒนากลับไปสู่ระดับก่อนหน้าการระบาดของเชื้อไวรัส ผลผลิตทาง เศรษฐกิจภายในปี 2022 นะฮะแต่ว่า กลุ่มประเทศส่วนใหญ่ในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนานะครับจะต้องใช้ระยะเวลาอีกหลายปีในการที่จะฟื้นตัวนะครับเธอบอกว่านะครับเราเผชิญหน้ากับ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในโลกยังอยู่ในสภาวะกระโผลกกระเพลกอยู่เขาบอกเหมือนเธอพูดนะเหมือนกับเดินอยู่แล้วมีก้อนกรวดอยู่ในรองเท้าอ่ะมันก็คงตามขาไปเรื่อยนะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างเหมาะสมได้นะครับประเทศสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับยังคงเป็นเครื่องจักรนะครับที่สำคัญในการที่จะเร่งการขยายตัวทางเศรษฐกิจในโลกนะครับและประเทศอิตาลีและยุโรปนี่พูดถึงอิตาลี ชี้ออกมาเพราะว่าเธอไปพูดที่อิตาลีนะ บอกว่ากำลังแสดงให้เห็นโมเมนตัมที่กำลังเพิ่มสูงขึ้น แต่การขยายตัวทางเศรษฐกิจนั้นแย่ลงในที่อื่นๆ วันนี้เงินบาทอ่อนค่าลงมากที่สุดในภูมิภาคนะนำหน้าการตกลง แรงกดดันของอัตราเงินเฟ้อนะครับซึ่งเป็นปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญคาดว่าจะปรับลดลงไปในประเทศต่างๆส่วนใหญ่ในปี 2022 นะครับแต่จะยังคงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่และเศรษฐกิจที่กำลังพัฒนาอื่นๆนะครับเธอพูดนะครับโดยเตือนว่าการเพิ่มสูงขึ้นอย่างยืดเยื้อของความคาดหวังอัตราเงินเฟ้ออาจจะทำให้เกิดการปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วของอัตราดอกเบี้ยและทำให้สภาวะทางการเงินมีการ ตึงตัวคือมองกลับไปนะครับ จริงๆเมื่อกี้ที่พูดถึง QE เนี่ยทำกันสารพัดตั้งแต่รู้สึกบราซิลจนถึงออสเตรเลียนะทำกันโอ้โหหลายประเทศมากนะ แคนาดา นะครับก็ประเทศอื่นที่ทำอยู่แล้วก็ทำอยู่นะเช่นสหรัฐนี่ก็ยังไม่หยุดแล้วก็ทำมากกว่าเดิมด้วยนะครับอังกฤษอะไรเงี้ยญี่ปุ่น นะฮะสหภาพยุโรปนะฮะก็ยังมีการทำอยู่ECB นะฮะธนาคารกลางยุโรปทีนี้เนี่ยปริมาณเม็ดเงินมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเกิดเงินเฟ้อนะฮะ <coughs> รวมทั้งนะครับสภาวะอื่นๆนะครับเช่น disruption หรือภาวะคอขวดทางด้านอุปทานนะครับอุปสงค์ที่กำลังพุ่งสูงขึ้นเนื่องจากนะครับการกลับมาเปิดระบบเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดนี้มันส่งผลทำให้เกิดเร่งทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อเมื่อวานนี้มันมีศัพท์ที่เรียกว่า stagflation นะคืออัตราเงินเฟ้อสูงนะครับการว่างงานสูงการขยายตัวทางเศรษฐกิจต่ำนะฮะ ก็มันเป็นภาวะที่มันขัดแย้งกันนะยังไงก็ตามเนี่ย ในภาวะที่อัตราเงินเฟ้อมันความคาดหวังอัตราเงินเฟ้อมันสูงมันก็ผลักดันนะทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงเนี่ยก็ มันก็เป็นแรงกดดันที่จะทำให้แบงก์ชาติต่างๆในโลกเนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทีนี้เนี่ย ธนาคารกลางที่อยู่ในฐานะที่ทำได้นะโดยเฉพาะยิ่งที่ระบบเศรษฐกิจมีการขยายตัวค่อนข้างดีเช่นนิวซีแลนด์เนี่ยทำไปแล้วนะครับจริงๆก็มีธนาคารกลาง 2-3 แห่งนะรัสเซียก็รู้สึกนะ มี 2-3 ประเทศนะที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว นะฮะทีนี้เนี่ยในภาวะที่อัตราเงินเฟ้อมันสูงนะฮะ ราคาเชื้อเพลิงหรือน้ำมันดิบมันสูงขึ้นมันก็ช่วยดันเงินเฟ้อแหละนะฮะมันก็จะทำให้ แบงก์ชาติต่างๆในโลกเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อที่จะไปรับมือกับเงินเฟ้อทีนี้เนี่ย ปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ว่า ภาระหนี้สินมันยังเยอะอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินผมว่านะทั้งภาคสาธารณะคือของรัฐบาลและครัวเรือนเนี่ยมันสูงอยู่ทีนี้เนี่ยใน ภาวะที่ภาระหนี้สินมันสูงเนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันก็เป็นภาระนะทั้งจริงๆมันเป็นภาระของทั้งรัฐบาลและครัวเรือนนะทีนี้เนี่ย ผู้อำนวยการ IMF เนี่ยบอกว่านะครับ ธนาคารกลางต่างๆโดยทั่วไปแล้วอาจจะสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการปรับนโยบายทางการเงินให้เข้มงวดได้สำหรับเวลานี้นะครับแต่ว่าพวกเขาควรที่จะเตรียมตัวในการที่จะดำเนินการอย่างรวดเร็วถ้าหากว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะมีความแข็งแกร่งเร็วกว่าที่คาดหมายไว้นะครับหรือมีความเสี่ยงของการเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟ้อปรากฏตัวขึ้นอย่างจริงจังอันนี้กลับมามองถึงตัวเองนะพวกเราท่านๆนะครับที่ มีหนี้อ่ะ <laughs> มีหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรนะถ้าเผื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายมันขึ้นมันก็จะผลักดันทำให้อัตราดอกเบี้ยอื่นๆมันขึ้นไปด้วยนะมันก็ทำให้หนี้ที่เรารับภาระแบกอึ้งอยู่นะโดยเฉพาะยิ่งหนี้ครัวเรือนประเทศไทยมันก็เยอะเหมือนกันนะฮะมันก็จะทำให้ภาระการจ่ายเงินมันถ้าดอกเบี้ยมันสูงขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับหนี้โดยรวมมันสูงขึ้นไปด้วยนะฮะอันนี้ก็คงต้องเตรียมตัวรับมือนะครับแล้วก็จริงๆไอ้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย นะหมายถึงการขึ้นดอกเบี้ยทั่วๆไปเนี่ยมันทำให้ความสามารถในการซื้อมันน้อยลงอำนาจการซื้อมันน้อยลงนะฮะมันก็จะชะลอเศรษฐกิจนะครับจริงๆเศรษฐกิจไทยก็ยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ นะครับผู้อำนวยการ IMF บอกว่านะฮะมันเป็นเรื่องสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับในการที่จะต้องตรวจตราติดตามความเสี่ยง ด้านการเงิน รวมไปถึงระดับราคาของสินทรัพย์ที่ขึ้นไปสูงมากนี่อาจจะพูดถึงหุ้นนะโดยเฉพาะยิ่งในสหรัฐอเมริกานะครับเขาบอกว่า valuation มัน stretch ก็คือราคามันสินทรัพย์มันสูง มันก็คงหลายอย่างนะสภาพคล่องมันมีเยอะด้วย สภาพคล่องไม่รู้จะไปไหนนะก็ไปหาที่ที่มีความตอบแทนสูงนะ ระดับภาระหนี้สินในโลกในขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 100% ของผลผลิตมวลรวมในโลกว้าวหมายความว่าประเทศที่กำลังพัฒนาต่างๆจำนวนมากมีความสามารถที่จำกัดในการที่จะออกขายตราสารหนี้ใหม่นะครับที่สภาวะที่เหมาะสมที่ต้องการนะครับ ผู้อำนวยการ IMF บอกว่านะมันเป็นเรื่องสำคัญในความพยายามที่จะปรับโครงสร้างหนี้นะครับซึ่งมันเริ่มต้นขึ้นแล้วในประเทศแซมเบียและชาดและเอธิโอเปียนะครับและมีการดำเนินการที่สำเร็จเพื่อจะกระตุ้นให้คนอื่นแสวงหาความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับความโปร่งใสในเรื่องเกี่ยวกับภาระหนี้นะครับการบริหารจัดการหนี้ที่มีความเหมาะสมและขยายกรอบมาตรฐานการควบคุมจะช่วยทำให้เกิดความมั่นใจว่ามีการเข้าร่วมมากขึ้นจากภาคเอกชน นะครับเดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดแล้วกันนะครับใน Facebook หน้ารายการส่องเศรษฐกิจนะท่านผู้ฟังสามารถไปดูใน YouTube นะฮะดูย้อนหลังได้ปีกว่ามันมีเรื่องอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปเรื่องอื่นนะครับ ก็ เรื่องความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวันนะคือ ไต้หวันเนี่ย คือมันตั้งแต่ตอนจีนปฏิวัตินะเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย ไต้หวันเนี่ยก็ เจียงไคเชกโน่นหนีไปอยู่ไต้หวันแล้วก็ไปยึดไต้หวันจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีคนของไต้หวันเขามีคนท้องถิ่นอยู่นะครับเจียงไคเชกไปถึงก็ไปยึดแล้วก็ตั้งเป็นประเทศขึ้นมาเป็นไต้หวันนะตอนแรกๆประเทศต่างๆที่เป็นประชาธิปไตยในโลกก็ให้การรับรองไต้หวันนะจนกระทั่งคุณริชาร์ดนิกสันนะคิสซินเจอร์นะตอนนั้นเขาบอกว่าอะไรเอาไพ่จีนออก <laughs> ก็สงครามเวียดนามแหละนะครับ ก็ ไปสถาปนาความสัมพันธ์กับประเทศจีนซึ่งไทยก็ทำนะหลังจากนั้นสมัย ถ้าจำไม่ผิดท่านนายกคึกฤทธิ์ปราโมชนะ ก็นโยบายของประเทศต่างๆในโลกนะครับก็เป็นนโยบายที่คล้ายคลึงกันก็คือรับรองจีนเดียวนะ One China นะครับก็คือจีนแผ่นดินใหญ่นะครับแล้วก็ ไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับซึ่ง นโยบายไต้หวันเขาสมัยก่อนโน้นนะเขาก็บอกว่าจีนเป็นส่วนหนึ่งของไต้หวันนะส่วน จีนบอกว่าไต้หวันเป็นมณฑลหนึ่งของจีน ทีนี้เนี่ยประเด็นที่น่าสังเกตนะครับก็คือจีนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งภายใต้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยคือสีจิ้นผิงเนี่ยเขา ยังไงอ่ะเป็นผู้นำที่มีความแข็งแกร่งอ่ะเสร็จแล้วมันมาถึงยุคที่เหมือนกับว่าอำนาจมัน คือนำได้จริงๆอ่ะนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยในทางด้านทั้งเศรษฐกิจและการเมืองนะครับแล้วก็ในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศก็ดูนะมีการจัดบ้านต่างๆนะครับมีการออกนโยบายควบคุมสารพัดนะครับแล้วนะครับลองไปดูตั้งแต่เรื่อง ฮ่องกงนะฮ่องกงเงียบไปแล้วนะคุณประท้วงอะไรคุณก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็มันก็หลายเรื่องนะทั้งไวรัสระบาดด้วยอะไรด้วยประท้วงก็โดนจับไปหมด <coughs> แล้วก็มีการสร้าง ศูนย์ทางการเงินข้างๆนะเอาไว้เผื่อเป็นตัวแทนฮ่องกงเรียบร้อยไปแล้วทีนี้ก็ดูเหมือนกับว่า เอ๊ะไต้หวันจะเป็นต่อไปหรือเปล่านะในช่วง4วันที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งเป็นเทศกาลวันหยุดยาวของจีนน่ะเป็นวันชาติจีนน่ะนะครับซึ่งเขาบอกนะครับไต้หวันบอกว่าในช่วง4วันที่ผ่านมาเนี่ยมีเครื่องบินรบของประเทศจีนเนี่ยเข้าไปใน เขตป้องกันน่านฟ้าของไต้หวันเกือบ150ลำ นะฮะเมื่อวานนี้ก็มีเข้าไปอีก1ลำนะครับ มันก็เลยทำให้นะครับความกดดันทางด้าน ทหารเนี่ยมันสูงขึ้นมากนะครับแล้วก็มีวันนี้มีข่าวบอกประธานาธิบดีสหรัฐนายโจไบเดนนะครับออกมาพูดเมื่อวานนี้นะครับในวันอังคารที่ผ่านมาบอกว่าได้โทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีของจีนนายสีจิ้นผิงนะฮะเป็นเวลาถึง90นาทีเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าตกลงกันในเรื่องการจัดดำเนินการให้สอดคล้องกับข้อตกลงไต้หวัน ไม่รู้แปลว่าอะไร <laughs> ข้อตกลงไต้หวัน <coughs> ก็คือรับรองจีนเดียวนะครับ One China Policy ทีนี้เนี่ย แล้วงั้นมันแปลว่าอะไร ในขณะที่สหรัฐเองเนี่ยก็ขายอาวุธให้ไต้หวันเนาะแล้วก็ ว่างๆก็เอาเรือวิ่งเข้าไปในช่องแคบไต้หวันน่ะสหรัฐเอาเรือวิ่งเข้าไปแล้วจีนโจมตีไต้หวันก็โดนเรือสหรัฐสหรัฐเองเนี่ยมีจุดอ่อนที่เรือคือเวลาคุณโจมตีเรือสหรัฐเมื่อไหร่เป็นสงครามเมื่อนั้นนะ ว่างๆอังกฤษก็เอาเรือวิ่งไป <laughs> ประมาณช่องแคบไต้หวันเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ย ความตึงเครียดมันสูงขึ้นมากๆแล้วก็ไปพูดคุยกันเสร็จแล้วก็คุณโจไบเดนเองก็บอกว่านะครับก็ <coughs> บอกว่า ต้องทำดำเนินการให้สอดคล้องกับข้อตกลงไต้หวันก็คือจริงๆมันคือนโยบายจีนเดียวนะครับแล้วก็มันก็มีกฎหมายด้วยไต้หวัน Relation Act นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยความตึงเครียดมันสูงขึ้นนะแล้วมันก็มีอย่างวุฒิสมาชิกของฝรั่งเศสเนี่ยเดินทางไปเยือนไต้หวันซึ่งจีนก็ไม่พอใจนะ กลับมาอีกเรื่องนึงนะอันนั้นมันยังสรุปไม่ได้นะว่ามันจะเป็นไงแต่ว่ามันน่าสังเกตว่าความตึงเครียดมันสูงขึ้นแล้วก็ ข้อสังเกตคือจีนเนี่ยเคลื่อนไหวนะฮะเคลื่อนไหวในหลายๆระนาบนะฮะหมดเวลาแล้วเขาบอกนะฮะไปอ่านเอาเองแล้วกันใน Facebook ล่ารายการส่องเศรษฐกิจนะครับวันนี้ผมยศศิริ มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมือง